สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเอ่อความฉลาดในการใช้อารมณ์ในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผมนักศึกษาเภสัชชนะสอนติวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อสอนครับ
ครับผมผมนักศึกษาเภสัชศาสตร์รัฐพงษ์ชันวิชาครับผมหรือว่าเรียกว่าปลายก็ได้ครับ
ครับชื่อเกียรติภูมิพิรักษ์นะครับ ชื่อโฟกัสนะครับ
ค่ะ ชื่อสีมุกนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดรีมค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็รู้สึกดีบ้างบ้างครับแล้วก็มีความเครียดเล็กน้อยครับ
คิดว่าความเครียดนี่มันมาจากส่วนไหนเหรอครับความเครียด
อ่าความเครียดก็มาจากอ่าความคิดมากอะไรแบบนี้ครับ
ก็ดีนะครับมีความสุขดีบางครั้งก็เอ่ออาจจะแอบเหงาบ้างอะไรบ้างครับผม
ก็เรื่อยๆสบายดีครับ แล้วก็จะมีเครียดบ้างนิดหน่อยครับ
สอบถามได้ไหมครับว่าเครียดนี้นี่เครียดในเอ่อเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็มีเรื่องเรียนนะครับอย่างเดียว
คือเป็นคนที่เหมือนแบบชอบน้อยใจ
ก็โอเคค่ะ ช่วงนี้ happy ดี
ก็เรื่อยๆค่ะ สบายดีค่ะ
อ่าอ่าปกติผมเป็นคนที่มักจะคิดก่อนทำอะแล้วก็มักจะเตรียมการก่อนเสมอครับแล้วก็แต่ผมเป็นคนที่เงียบๆอาจจะดูเงียบๆบ้างครับแต่ว่าสามารถเข้ากับคนอื่นได้ครับ
อืมจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเป็นคนที่มีอารมณ์หลากหลายมากผมแล้วก็อารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่คงที่ครับผม
อืม
คิดว่าส่วนใหญ่นะครับเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออารมณ์ไม่ค่อยคงที่ครับ
ก็เหมือนลองสังเกตตัวเองดูนะแล้วแบบเหมือนเวลาอยู่กับที่บ้าน หรือว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเนี่ย มันจะมีช่วงที่แบบเออปกติมันก็จะมีแบบปกติไปแต่แบบเหมือนบางช่วงก็จะมีความเหมือนว่า เราน้อยใจเหมือนแบบเรื่องเล็กๆน้อย
ก็เป็นคนแบบ happy ดีดาอะไรปกตินิสัยอะไรร่าเริงแบบชอบทำให้คนอื่นยิ้มชอบเห็นคนอื่นหัวเราะค่ะ
เป็นคนแบบชอบคิดมากค่ะ ชอบแบบกังวลในเรื่องที่แบบยังไม่ได้เกิดขึ้นแบบชอบคิดไปไกลแล้วค่ะ
อ่าในเรื่องการเตรียมการอะไรแบบนี้มันต้องใช้เวลาคิดเยอะก็เลยอาจใช้เวลาพวกนี้ก็เลยไม่เด็ดเดี่ยวมากพอเวลาจะตัดสินใจอะไรครับ
บางครั้งเอ่อการที่เราอารมณ์แปรปรวนก็ทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าความหลากหลายครับผมส่วนบางครั้งข้อเสียก็อาจจะเป็นแบบคนรอบข้างก็อาจจะปวดหัวกับเราได้บ้าง
บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวเองเป็นอะไร ก็คืออยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ
ๆเหมือนตอนเด็กๆมันเคยเหมือนเคยโดนเอาเปรียบอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะมักจะโดนคิดว่า คิดเองคิดเอาเองว่าแบบเอ้ยทำไมเราเราเป็นคนที่โดนแบบนี้ตลอดเลย
อื
เฉยๆแต่แบบจริงๆก็ไม่ได้แบบอยากจะไปทะเลาะกับเพื่อนเขาหรอกแต่แบบก็เข้าใจได้
ม
คือถ้าเกิดวันนั้นมีเหตุการณ์อะไรที่มาสะกิดอารมณ์เรา อย่างเช่นแบบ เรากำลังทำอะไรอยู่แล้วมีคนมาเร่งเร่งเร่งอะไรอย่างงี้ค่ะ อันนี้ก็จะแบบรู้สึกแบบเหมือนมีก้อนเมฆสีดำอยู่บนหัวแล้วหลังจากนั้นก็จะแบบอารมณ์ดีด้าอะไรของเราก็จะหายไป ซึ่งมันอาจจะกระทบไปถึงคนอื่นนะคะ
ปัญหาอารมณ์ในการแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะ โดยเฉพาะแบบกับคนใกล้ตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ชอบแบบบางครั้งก็แบบมีการแบบแสดงสีหน้าโดยที่แบบบางทีเราก็ไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ด้วย
อ่าจะทำให้รู้สึกว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรมันเด็ดขาดมากขึ้นครับไม่ต้องคิดเยอะด้วยครับ
อืม
ก็ส่งผลดีมากๆเลยครับทำให้ผมเนี่ยรู้จักรู้จักการควบคุมอารมณ์ทั้งกับตัวเองแล้วก็การอยู่กับคนรอบข้างได้ครับผม
คิดว่าถ้าเข้าใจอารมณ์ตัวเองมากขึ้นก็จะปรับตัวเองได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะส่งผลดีต่อทุกคนรอบตัวเลยครับ
อืม
enjoy กับชีวิตมากขึ้นไม่ต้องมีแบบเหมือนสิ่งสีเทาอยู่ในใจ
อืม อ่า
อืม
ก็จะ happy เหมือนเดิม แล้วก็อาจจะส่งผลให้แบบมันไม่กระทบคนอื่นว่า เขาต้องมาคิดว่า เออ เราเป็นอะไรทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้อะไรกับเราเลยค่ะ รู้สึกว่ามันก็จะดีทั้งต่อคนอื่นแล้วก็กับตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะ
น่าจะแบบส่งผลดีต่อทั้งแบบตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็จะทำให้แบบไม่มีใครเสียใจเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบของเราด้วยค่ะ
ครับก็จากที่ได้ฟังผู้เข้าสัมภาษณ์ทั้ง 6 คนนะครับก็คือเราจะเห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีอารมณ์แล้วก็การจัดการอารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับเอออยากจะสอบถามคุณโปเต้ว่ามีวิธีการอะไรที่จะแนะนำผู้เข้าสัมภาษณ์ทั้ง 6 ท่าน เกี่ยวกับการเอ่อคอยติดตามอารมณ์แล้วก็พัฒนาการอารมณ์ของผู้เข้าสัมภาษณ์บ้างไหมครับ
ผมเอ่ออยากจะแนะนำวิธีในการพัฒเอ่อติดตามผลการพัฒนาทางอารมณ์ของผู้สัมภาษณ์นะครับโดยการทำเอ่อ emotional journal ครับ
แล้วมันมีขั้นตอนวิธีการในการทำยังไงบ้างครับ
เอ่อโดยเรานะครับเอ่อตั้งไว้ว่าอยากจะให้ผู้สัมภาษณ์ทั้งหกท่านนะครับเอ่อเก็บข้อมูลทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ โดยจะให้ list ไว้เลยนะครับว่าอารมณ์ในแต่ละวันเนี่ยผู้สัมภาษณ์ทั้งหกท่านนะครับ มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และอารมณ์ต่างๆ นั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไรนะครับ
อืมก็เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้รายการของเราขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ。